สวัสดีครับวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านกลับมาสู่รายการสะพานแห่งความหวังนะเป็นรายการ ที่จะส่งเสริมให้กำลังใจให้กับท่านในการดำเนินชีวิตให้ท่านได้พบกับสันติสุขมากยิ่งขึ้นนะครับในวันนี้เราก็ขอที่จะให้พระเจ้าทรงนำเรานะฮะไปพร้อมๆกันในขณะที่เราจะศึกษาเรื่องราวต่างๆในวันนี้ไปพร้อมกันนะครับร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระเจ้าในฟ้าสวรรค์เราขอบพระคุณพระองค์และสรรเสริญพระนามของพระองค์เนื่องจากพระองค์ทรง มีพระพร มีคุณงามความดีที่ดีต่อชีวิตของเราดังนั้นเราจึงขอพระเจ้าได้ทรงโปรดสถิตอยู่กับเราในวันนี้ที่จะให้ความเข้าใจ ให้เรามีสติปัญญาในการดำเนินชีวิตมากยิ่งขึ้น เราจึงขอสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ครั้งหนึ่งนะฮะคุณเรวดีซึ่งเป็นหญิงม่าย ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในธุรกิจ การงานของเธอพอสมควรนะฮะแต่ว่ากว่าที่เธอจะมีธุรกิจร้านค้าขายทองและเครื่องประดับนั้น เธอเองก็ต้องฝ่าฟันนะฮะมรสุมชีวิตของเธออย่างมากเลยทีเดียวนะพบความยากลำบากต่างๆมากมาย เธอกับลูกของสาวของเธอนั้นทำหน้าที่เป็นคนขายอยู่หน้าร้าน ส่วนลูกชายนั้นก็ ขมักเขม้นเป็นช่างทองอยู่หลังร้านนะทุกคนช่วยกัน ธุรกิจก็ไปได้สวยนะฮะเธอมีรายได้พอที่จะใช้จ่ายในครอบครัวแล้วก็ส่งเสียลูกคนเล็กในการที่จะไปเรียนในโรงเรียน ดีๆนะฮะเธอรู้สึกภาคภูมิใจอย่างมากเลยนะที่ สามารถที่จะเลี้ยงดูลูกๆทุกคนนะฮะถึงแม้ว่าจะไม่มีคุณสามีแล้วก็ตามนะที่จะอยู่เคียงข้าง ช่วยกันประคับประคองแต่แล้ว นะฮะครอบครัวนี้มาวันหนึ่งนะก็มีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะฮะโดยที่มีโจรกลุ่มหนึ่งพร้อมอาวุธปืนได้บุกเข้ามาที่ร้านทองนะในเวลากลางวันนะฮะแล้วก็กวาดเอาทองและสิ่งของมีค่าต่างๆในร้านของเธอไปจนเกลี้ยงเลยนะฮะ ส่วนเพื่อนบ้านนั้นนะฮะเมื่อได้เห็นเหตุการณ์นะฮะ ก็ไม่กล้านะไม่มีใครกล้าพอที่จะเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวนี้นะฮะเมื่อเห็นว่าเข้าตาจนแล้วนะฮะลูกชายของเธอจึงวิ่งไล่ตามโจรกลุ่มนี้ไปและพลางตะโกนขอให้คนในละแวกนั้นช่วยกันในการที่จะจับโจรนะฮะแต่เมื่อโจรคนหนึ่งนะเหลือบหันกลับมาเห็นนะเขาก็ใช้ปืนของเขายิงนะมาที่ตัวของลูกชายนะและชีวิตของเขาก็จบลงที่นอนเป็นร่างไร้วิญญาณนะส่วนผู้เป็นแม่แล้วก็ลูกสาวก็พากันร้องห่มร้องไห้กอดร่างของลูกชาย ที่ถูกทำร้ายด้วยอาวุธปืนนั้นนะฮะแม้ว่างานศพของลูกชายนั้นก็จะเคลื่อนผ่านไปแล้วแต่ว่า เรวดีก็ยังเศร้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ไม่หายนะเธอครุ่นคิดและตั้งคำถามในใจของเธออยู่เสมอว่าทำไม ทำไม เหตุการณ์เลวร้ายเช่นนี้ถึงได้เกิดขึ้นกับ ครอบครัวของเธอเธอทำผิดอะไรหรือ เธอทำงานหนักและใช้ ชีวิตนะอย่างมีสติ เธอทำดีที่สุดแล้วแต่ทำไมดูเหมือนว่า เมื่อทำดีแล้วกลับไม่ได้รับสิ่งดีอันใดนะมันไม่ยุติธรรมเลย นะกับสิ่งที่เกิดขึ้นเช่นนี้ ทุกหัวใจนะฮะเราเชื่อมั่นว่าในโลกใบนี้ต่างก็เรียกร้องหาความเป็นธรรมมีคนจำนวนมากมายในทุกวันนี้ที่มีคำถามเดียวกันนี้เหมือนกับเรวดีได้ตั้งคำถามนะว่ายังมีความยุติธรรมอยู่จริงหรือไม่นะฮะทำดีได้ดีมีจริงไหมนะพวกเขากำลังกลัวว่าผลที่ออกมาจากการทำดี จะไม่คุ้มกับสิ่งที่เขาได้ลงทุนลงแรงทำไปนั้นตัวอย่างเช่นนักเรียนนักศึกษาที่เรียนดีและมีความขยันแต่กลับไม่มีทุนทรัพย์นะเขาจึงไม่สามารถเรียนจบส่วนลูกคนรวยนะมีสตังค์บางคนนะไม่ค่อยจะสนใจ ในการเรียนเลย แต่พ่อแม่ก็ได้จ่ายสินบนเพื่อที่จะให้ ลูกๆของเขาเหล่านี้ได้เข้าเรียนนะไม่ว่าประเทศไหนๆก็เจอกับปัญหาการทุจริตเช่นนี้ นะเกิดความอยุติธรรมและการกดขี่ไปทั่วทุกๆที่เลย ซึ่งถ้าหากว่าสังคมยังคงเป็นเช่นนี้ต่อไปนะก็ยาก ที่คนจะได้รับความเป็นธรรมนะในชีวิตของของเรานี้ คุณเคยได้ยินถึงสุภาษิตนะ ที่ผู้ใหญ่มักจะพร่ำสอนกันมาตั้งแต่เด็กๆว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแต่เมื่อเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นกับเรา เราก็จะรู้สึกว่าสิ่งที่ผู้ใหญ่พูดกันนั้น ไม่เป็นจริงเสมอไปนะฮะ ในบางทีอุตส่าห์ทำดีตลอดเรื่อยมาแต่ผลดีกลับไปตกอยู่กับคนเห็นแก่ตัวบางคนหรือคนที่เป็นคนชั่วนะฮะที่ไม่ดีเหล่านั้นด้วยเหตุนี้เองเราจึงทำให้เกิดความท้อแท้ใจและก็จะเกิดคำถามว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปนะมีหลายคนหมดศรัทธาในระบบความยุติธรรมและคิดว่าความยุติธรรมคงไม่ คงไม่มีอีกแล้วในโลกนี้ทำให้เขา ไม่อยากที่จะทำดีต่อไปนะหลายคนหันไปทำความชั่วแทนโดยไม่สนใจว่าสิ่งที่ทำไปนั้นจะผิดหรือถูก ข้อพิสูจน์นะฮะวันนี้เราจะขอพูดถึงข้อพิสูจน์สามประการในเรื่องความยุติธรรมนะฮะเราลองมาพิจารณา ดูถึงเหตุผลสามประการนี้ ดูว่ายังคงมีความยุติธรรมอยู่ในโลกใบนี้หรือไม่ ประการแรกความยุติธรรมนั้นมีอยู่ในธรรมชาติเรารับรู้ได้ถึงเรื่องนี้นะครับความยุติธรรมนั้นแฝงอยู่ในธรรมชาติหากเราสังเกตให้ดีเมื่อเราปลูกข้าวใช่ไหมฮะเราก็จะได้ข้าวเราปลูกหญ้าเราก็จะได้หญ้า บางทีหญ้าไม่ต้องปลูกก็ได้มันขึ้นเองนะฮะหรือว่าปลูกพืชชนิดใดชนิดหนึ่งนะฮะเราก็จะเก็บเกี่ยวผลตามชนิดนั้น เช่นเดียวกับการกระทำของเรานะฮะทำสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้นกลับคืนมาไม่มีใครทำชั่วแล้วได้สิ่งดีตอบแทน ความชั่วนำมาซึ่ง ความทุกข์ และความขมขื่น คนทำชั่วต้องคอยหลบๆซ่อนๆแต่สักวันหนึ่งนะฮะความชั่วของเขาก็จะปรากฏ ดังสำนวนที่ว่าน้ำลดตอผุดเราคงจะไม่ค่อยคุ้นชินใช่ไหมน้ำลดตอผุดนะฮะความชั่วก็จะปรากฏขึ้นมาในเวลาหนหลังนะฮะธรรมชาติบอกกับเราว่ากว่าจะเห็นผลได้มันต้องใช้เวลา เนี่ยเราไม่สามารถเก็บเกี่ยวข้าวหลังจากที่เราปลูก ภายในอาทิตย์เดียวนะฮะถูกต้องไหมฮะแต่ถ้าเราอดทนและรอคอยนะฮะเป็นเวลาหลายเดือนต้นข้าวของเราก็จะสามารถเก็บเกี่ยวได้นะต้นไม้บางชนิดอาจจะต้องใช้เวลาเป็นปี กว่าที่ที่จะเกิดดอกออกผลได้และเมื่อมันออกดอกออกผลแล้วนะฮะรสชาติของมันก็อร่อยนะคุ้มกับเวลาที่เรารอคอยผลการกระทำของมนุษย์ก็เช่นกันบางครั้งอาจจะเกิดขึ้นทันตาเห็นแต่บางครั้ง ต้องใช้เวลา นานนับสิบปี หรือกระทั่งผู้กระทำได้เสียชีวิตไปก่อนนะแล้วผลจึงจะค่อยเห็นในภายหลังนั้นคนมากมายมองเห็นความจริงในจุดนี้นะฮะจากข้อความในพระคัมภีร์นะฮะซึ่งก็ได้มีใจความว่าผู้ใดหว่านอะไรก็ย่อมที่จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้นนะฮะในพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้อย่างนั้นนะฮะอย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดีเพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจแล้วเราก็จะเก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควรเหตุฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสก็ให้เราทำดีต่อคนทั้งปวงนะในพระคัมภีร์กาลาเทียได้กล่าวเอาไว้อย่างนั้นจริงๆนะประการที่สองนะใจสำนึกผิดชอบพิสูจน์ได้ถึงเรื่องความยุติธรรมได้นะฮะมโนธรรมในจิตใจเราสามารถที่จะพิสูจน์ถึงเรื่องความยุติธรรมนะว่า ยังคงมีอยู่นะฮะจิตใจจะคอยบอกเราเสมอว่า สิ่งไหนผิดสิ่งไหนถูก หลายครั้งที่เรารู้สึกโกรธเจ็บปวดและน้อยใจนะฮะเมื่อ โดนคนอื่นทำร้าย ไม่ว่าทางร่างกาย หรือว่าจิตใจนะฮะ แต่เราหวังอยู่เสมอว่าสิ่งดีๆที่เคยได้ทำไปนั้นสิ่งเหล่านั้นจะย้อนกลับคืนมายังเราบ้างตามที่ตัวเราเองสมควรได้รับและเมื่อคนอื่นทำผิดและโดนตัดสินจำคุกใจของเราเนี่ยโดยมโนธรรมเราก็บอกว่าเออสิ่งนั้นก็น่าจะเหมาะสมกับเขาแล้วหรือแม้แต่เด็กตัวเล็กๆก็ยังรู้จักความยุติธรรมเมื่อเขาเห็นว่าพ่อแม่รัก พี่น้องคนอื่นมากกว่าตัวเขานะเขาก็จะรู้สึกว่าไม่มีความสุขและมองเห็นถึงความไม่ยุติธรรมนะฮะที่พ่อแม่ปฏิบัติต่อเขานะเพราะฉะนั้นลูกๆทุกคนก็จะมีความสุขหากว่าคุณพ่อคุณแม่นั้นปฏิบัติต่อลูกอย่างเท่าเทียมนะฮะ ลึกๆในใจนะฮะของเราทุกคนต่างก็มีความเชื่ออยู่เสมอว่าความยุติธรรมนั้นมีอยู่จริงนะฮะเราสามารถจะคือเราไม่อาจที่จะเข้าใจได้ทั้งหมดว่าความยุติธรรมแท้ที่จริงแล้วเป็นอย่างไรนะฮะแต่ว่าเราก็หวังว่าสักวันหนึ่งทุกอย่างก็จะกระจ่างเพราะใจสำนึกผิดชอบของเราบอกอยู่เสมอว่า เราหว่านสิ่งใดเราย่อมที่จะได้เก็บเกี่ยวสิ่งนั้นประการต่อมานี้นะฮะ เราจะแน่ใจนะฮะก็เพราะว่าศาสนาสอนถึงเรื่องความยุติธรรมนะผมเชื่อว่า ทุกศาสนาสอนถึงความถูกต้องและให้เรารักในความยุติธรรม และเรื่อง นะผลที่ตามมาของการกระทำนะศาสนามักจะย้ำถึงเรื่องนี้นะถ้าเราศึกษาศาสนาต่างๆในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์ฮินดู หรือว่าอิสลามนะเราก็จะพบได้ว่า ไม่มีศาสนาใดสอนให้เราทำชั่วเพื่อที่จะได้ผลดีตอบแทน นะนี่จึงเป็นหลักฐานอีกอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่า คนมากมายในโลกนี้ เชื่อว่า คนที่ทำดีก็ย่อมได้รับผลดีตอบแทนเป็นแน่ส่วนคนชั่วนั้น ท้ายที่สุดแล้วนะพวกเขาก็ จะต้องเก็บเกี่ยวนะได้รับโทษในสิ่งที่เขาได้ลงมือปฏิบัติไปนะได้ทำไปนะจึงกลายเป็นเหตุผลที่ว่าหลายคนก็เลือกที่จะทำดีนะและก็ละเว้นเสียจากการกระทำชั่ว ไม่ว่าจะเป็น ในกฎธรรมชาติ จิตใต้สำนึกของเรา หรือว่าศาสนานะต่างก็ แสดงให้เราแน่ใจได้ว่าเราควรทำดีเพื่อผลดี จะได้ตามมาแต่ถ้าหากเราปิดหูปิดตานะไม่รับฟัง และเราเลือกที่จะทำตามสิ่งที่เราปรารถนามากกว่านั้นก็เพื่อเราอาจจะคิดว่าเพื่อให้เรามีความสุขชั่วครู่ชั่วคราว แต่แล้วเราก็ต้องเก็บเกี่ยวเอาผลร้าย ที่ตามมาอย่างแน่นอนนะฮะความยุติธรรมนะฮะต้องมีผู้พิพากษาที่ยุติธรรมด้วยใช่ไหมฮะศาสนาสอนเราไว้ว่าทำสิ่งใดก็ต้องรับผลที่ตามมานั้นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเป็นสิ่งที่ยุติธรรมดีอยู่แล้วแต่ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีผู้พิพากษานะฮะ ผู้พิพากษาที่ดีนั้นย่อมตัดสินอย่างยุติธรรมแต่ใครเล่าจะเป็นผู้พิพากษาที่ มีความเที่ยงธรรมความยุติธรรมคงจะไม่เกิดขึ้นโดยปราศจากกระบวนการยุติธรรมถูกต้องไหมครับ แต่ก็มีบ่อยครั้งนะฮะที่คนยากจนแพ้คดีความนะเพราะไม่มีเงินพอที่จะจ่ายเป็นค่าสินบนให้กับเจ้าหน้าที่นะฮะแล้วก็หลายครั้ง ที่ผู้พิพากษาเกรงกลัวนะผู้ที่มีอิทธิพลจนไม่กล้าที่จะตัดสินนะฮะอย่างยุติธรรมได้ เพราะหากทำเช่นนั้นแล้วนะฮะ อาจเกิดความ ไม่ปลอดภัยนะฮะไม่มั่นคงในชีวิตของเขาแล้วก็ทรัพย์สินของเขานะฮะมนุษย์มีความสามารถจำกัดมองคนได้แค่เปลือกภายนอกไม่สามารถมองผ่านลึกลงไปในความคิดของคนนะฮะดังนั้น เราจึงต้องการผู้ที่มีความรู้ เฉลียวฉลาด และ ยุติธรรมที่สุดนะเข้ามา ทำหน้าที่นี้ ในการที่จะให้ความยุติธรรมให้กับเรา พระเจ้า เป็นแหล่งแห่งความยุติธรรมนะฮะ ในพระคัมภีร์ดาเนียลในบทที่เจ็ดข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบนะได้กล่าวเอาไว้เช่นนี้ขณะที่ข้าพเจ้ายืนดูอยู่มีหลายบัลลังก์มาตั้งไว้และผู้หนึ่งซึ่งเจริญด้วยวัยวุฒิมาประทับฉลองพระองค์ขาวอย่างหิมะพระเกศาก็คือผมนะบนพระเศียรเหมือนขนแกะขาวสะอาดพระบัลลังก์ของพระองค์เป็นเปลวเพลิงกงจักรของบัลลังก์นั้น เป็นไฟลุก ธารไฟพุ่งออกและไหลออกมาเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์คนนับแสนแสนปรนนิบัติพระองค์คนนับล้านล้านเข้าเฝ้าพระองค์ผู้พิพากษาก็ขึ้นนั่งบัลลังก์ บรรดาหนังสือก็เปิดออก พระคัมภีร์ได้กล่าวถึงการพิพากษาครั้งใหญ่ที่ พระผู้เป็นเจ้าจะทรงประทับบนบัลลังก์เพื่อ ทำการพิพากษามอบความยุติธรรมให้กับเรา พระองค์ผู้ทรงรู้และทรงเห็นทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์ตรัสว่า เราคือพระเจ้าผู้ตรวจค้นดูจิตและทดลองดูใจ เพื่อให้แก่ทุกคนตามพฤติการของเขาตามผลแห่งการกระทำ ของเขานะในพระคัมภีร์เยเรมีย์ได้กล่าวเอาไว้อย่างนั้นในบทที่สิบเจ็ดนะในข้อที่สิบ พระคัมภีร์ได้ยังพูดต่อไปว่าในเวลานั้นจะมีทูตสวรรค์เป็นโกดๆนะเป็นล้านๆจะเข้าร่วมในกระบวนการพิพากษาครั้งนี้หนังสือที่บรรดาทูตสวรรค์เคยบันทึกทั้งการกระทำและความคิดทุกอย่างของมนุษย์ก็จะเปิดออก เหล่าทูตสวรรค์ได้เห็นทุกอย่างที่มนุษย์ คิดว่าเป็นความลับไม่มีอะไรเลยที่จะปิดซ่อนเร้นไว้ได้แม้กระทั่งสิ่งที่เกิดขึ้นในใจนะไม่ว่าจะเป็น ความโลภนะฮะความ เกลียดชังความปรารถนา หรือตัณหาต่างๆทุกอย่าง นะได้ถูกจดบันทึกเอาไว้หมดแล้วใน หนังสือบันทึกแห่งชีวิตนะพระคัมภีร์ยังได้กล่าวว่า พระเนตรของพระเจ้าเฝ้าดูอยู่ในทุกหนทุกแห่ง นะทรงเฝ้าดูคนชั่วและคนดีนะฮะในพระคริสตคัมภีร์ในสุภาษิตในบทที่สิบห้านะฮะได้กล่าวไว้อย่างนั้นพระคัมภีร์ได้อธิบายถึงพระลักษณะของพระเจ้าว่าเป็นผู้ที่บริสุทธิ์นะฮะปราศจากความบาปไร้ซึ่งความโลภนะฮะไม่ทรงลำเอียงนะเพราะสินบนและทรงหยั่งรู้ทุกอย่างพระองค์ทรงได้ยินทุกๆถ้อยคำของคนพูดเท็จนะฮะ ทรงเห็นคนที่คดโกง พระองค์ทรงนำสิ่งทั้งปวงเหล่านี้เข้าสู่การพิพากษาอย่างแน่นอนในสมัยก่อนนะฮะพ่อขุนรามคำแหงเป็นผู้ที่มีความยุติธรรมและเป็นที่เคารพนับถือ ของคนในประเทศไทยนะฮะคราใดก็ตามที่ราษฎรเดือดร้อนก็จะไปหาพระองค์ ที่หน้า ประตูวังเพื่อที่จะลั่นกระดิ่ง ขอความช่วยเหลือนะฮะ ในศิลาจารึกนะฮะได้บันทึกไว้ว่าพ่อขุนรามคำแหงตัดสินคดีความด้วยความยุติธรรมบรรดาชาวสุโขทัยต่างพากันแซ่ซ้องสรรเสริญพระองค์เรื่องราวของพ่อขุนรามคำแหงทำให้เรานึกถึงสิ่งที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้นะฮะเกี่ยวกับพระเจ้าว่าพระองค์จะทรงตัดสินและพิพากษาโลกนี้ด้วยความยุติธรรมอย่างที่สุดแม้ว่าทุกวันนี้ยังมีความเห็นแก่ตัวความโลภและความอยุติธรรมให้เห็นกันอยู่ทั่วไปและแม้ว่าผลดีที่ทุกวันนี้จะยังไม่ปรากฏแต่ก็ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณหว่านสิ่งใดก็ย่อมจะได้รับในสิ่งนั้น ในยุคนี้หลายคนกังวลถึงวันสิ้นโลกนะฮะเนื่องจากความตึงเครียด ของ สงครามนะเนื่องจากความตึงเครียดในประเทศต่างๆนะนานาประเทศทั้งสภาวะเศรษฐกิจ และจากสภาวะการเมืองที่ไม่แน่นอน หรือแม้แต่ข้อพิพาททางอาวุธนิวเคลียร์ แม้แต่ พระคริสตคัมภีร์เองนะก็ได้กล่าวชัดเจนถึงวาระสุดท้ายของโลกเมื่อพระเจ้าจะเสด็จมาและมีการพิพากษาครั้งใหญ่เกิดขึ้นพระคัมภีร์มีคำแนะนำมากมายนะที่จะช่วยให้เราเตรียมตัวของเราให้พร้อมสำหรับการเสด็จกลับมาของพระองค์ดังนั้นแล้วไม่ว่าชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรก็ขอให้คุณรู้ว่าสิ่งใดควรทำและสิ่งใดที่ไม่ควรทำนะในพระคัมภีร์กล่าวว่าพระเจ้าผู้พิพากษาโลกจะทรงโปรดประทานพระคัมภีร์เพื่อที่จะช่วยเราในการเตรียมตัวและพัฒนาอุปนิสัยของเราให้เราสามารถเตรียมตัวของเราให้พร้อมในวันที่พระองค์เสด็จกลับมานะหวังว่าสิ่งที่คุณได้เรียนรู้นะจากในแง่คิดในวันนี้ก็จะเป็นดังแสงสว่างที่จะฉายเข้ามาในจิตใจของคุณและเป็นกำลังใจช่วยให้คุณทำดีต่อไปเพราะคุณหว่านสิ่งใดคุณก็ย่อมที่จะได้สิ่งนั้น ขอพระเจ้าทรงอวยพรนะครับ